สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมลฤดี ศรีเนตร รหัส 032 ค่ะ วันนี้จะพาไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สถานที่แห่งนี้คือวัดค่ะ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว คือวัดภูพร้าวหรือนิยมอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเรืองแสงนะคะ วัดนี้จะตั้งอยู่บริเวณเนินเขาสูง ในอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการจำลองสภาพแวดล้อมของป่าหิมพานต์หรือเขาไกลลาน บนยอดเขาเราจะสามารถมองเห็นพระอุโบสถสีปัดทอง ตั้งเด่นงดงามอยู่ข้างหลังของพระอุโบสถเป็นงานจิตรกรรมเรืองแสงสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์อยู่ข้างหลังของอุโบสถในเวลากลางคืน และนอกจากนี้มีความมหัศจรรย์ของพระอุโบสถที่วัดแห่งนี้ยังมีการชมทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นวิวของแม่น้ำโขง และบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถ เป็นจุดชมวิวของฝั่งประเทศลาว สำหรับต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสง ซึ่งเป็นฝีมือของช่างคุณากร ปริญญาปุณโณ ซึ่งเป็นผู้ลงมือติดโมเสกแต่ละชิ้นด้วยตนเองค่ะ ท่านได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นไม้แห่งนี้ ในภาพยนตร์เรื่องอวตารค่ะ ส่วนตัวอุโบสถมีต้นแบบมาจากวัดเชียงทอง ประเทศลาว แต่มีความกว้างมากกว่า 1 เท่า ความยาวมากกว่า 2 เท่า เสาแต่ละต้นลงลวดลายด้วยฝีมืออย่างปราณีต โดยรอบนอกเป็นดอกบัวและสัตว์ตามคติบัวสีเหล้า หัวใจหลักของการพุทธศิลป์คือการนำเสนองานศิลปะ ที่เกิดจากความสงบ ความเพียร ความอดทน และวิสัยทัศน์ ซึ่งงานแต่ละชิ้นต้องคิดจากความคิดอันวิจิตรจริงๆ อย่างแนวคิดการจำลองไว้วัดเป็นเขาพระสุเมรุ ตรงกลางของพระอุโบสถเป็นที่ตั้งของพระประธาน แต่เดิมที่คล้ายของพระพุทธชินราช ในจังหวัดพิษณุโลก แต่มีการนำเพียงส่วนรัศมีออกไป เพื่อให้แลดูกลมกลืนกันยิ่งขึ้น พร้อมกับทำฉากหลังเป็นต้นโพ โดยพื้นบน ติดด้วยแผ่นพระทอง วัดแห่งนี้ท่านพระอาจารย์บุญมากเป็นผู้ริเริ่ม ท่านเป็นคนลาวจำปาสักได้เข้ามาเผยแพร่อบรมสมาธิทางฝั่งไทย และได้ปรากฏที่ภูพร้าวในปี 2497 และปี 2498 ซึ่งท่านได้กลับไปยังประเทศลาว จนกระทั่งปี 2542 ขอบคุณค่ะ